หลายคนพอเริ่มทำแอนิเมชันใน Animate นะครับ ก็จะสับสนว่า Movie Clip กับกราฟิกมันแตกต่างกันยังไง อะไรควรใช้ทำอะไร คลิปนี้พี่มีคำตอบครับ ก่อนอื่นหากเพื่อนดูแล้วสงสัยอะไรนะครับ สามารถมาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ใจดีโปรเจกต์กันได้นะครับ และหากสนใจอยากจ้างทำการ์ตูนทำแอนิเมชันทำเกมทำแอป หรือทำสื่อการสอน หรืออยากทำอะไรก็ตาม ก็สามารถมาพบเจอได้ที่ Facebook Fanpage เช่นกันนะครับ เรามาทำความรู้จัก Movie Clip กับกราฟิกกันอย่างคร่าวๆ โดยการลองทำกันเลยดีกว่าเนอะโดยเริ่มต้นนะครับพี่ใช้เป็นอุปกรณ์ Text Tool เนอะแล้วก็ขอพิมพ์เป็นกล่องข้อความลงมาคำว่า Movie Clip ฝั่งนี้ก็จะเป็น Movie Clip ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกราฟิก เข้าไปแล้วก็พิมพ์ใหม่ GRAPHIC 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 กับ Movie Clip เนี่ยมีวิธีการสร้างคล้ายๆกันเลยนะครับแทบจะเหมือนกันเลย พี่สร้าง Movie Clip ก่อน พี่คลิกที่ตรง Movie Clip Modify Convert to Symbol ตรงนี้เราเลือกได้ว่าเราอยากให้มันเป็นอะไร เป็น Movie Clip เป็นปุ่มหรือเป็นกราฟิกนะครับ นี่พี่เลือกเป็น Movie Clip เนอะ Name พี่ตั้งชื่อว่า MC ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับพี่คลิกที่ตรงกราฟิก พี่จะกดเหมือนเดิมก็ได้ Modify Convert to Symbol ก็ได้ หรือกด F8 เลยก็ได้นะครับ ครั้งนี้พี่กดเป็น F8 ดีกว่ามันไวกว่าเนอะจึ๊กแบบนี้เลือก type เป็นกราฟิกตั้งชื่อ อันนี้พี่ตั้งชื่อว่า GC ชื่อจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พี่จะตั้งชื่อเนอะกดโอเค สังเกตนะครับฝั่งกราฟิกมี instant name คือตั้งชื่อได้ พี่ตั้งชื่อว่า GC ฝั่ง Movie Clip นะครับก็ตั้งชื่อได้เหมือนกัน พี่ตั้งชื่อว่า MC ทั้งสองฝั่งสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ต่อมาพี่ลอง test โดยการพี่มาที่ฝั่งกราฟิก แล้วก็กด F9 มันจะสามารถพิมพ์โค้ดได้ พี่สั่งให้ GC dot เอาอะไรดี visible การมองเห็นเท่ากับ false ให้ไม่สามารถมองเห็นได้ ลองกด Ctrl Enter ดูซิว่ากราฟิกเป็นยังไง มันจะแจ้ง Error ขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่ากฎก็คือกราฟิกไม่สามารถใช้สคริปต์ในการควบคุมได้ กราฟิกตัวนี้ใช้สคริปต์ควบคุมไม่ได้ ส่วนฝั่ง Movie Clip นะครับ พี่ลองเปลี่ยนจาก GC เป็น MC เป็น Movie Clip ลองกด Ctrl Enter ดู เรียบร้อยครับ เราสั่งให้มันมองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า Movie Clip สามารถใช้สคริปต์ในการควบคุมได้ ดังนั้นเราอยากจะสั่งให้มันมองไม่เห็น สั่งให้มันเดินหน้าเดินถอยหลังอะไรประมาณนี้ Movie Clip สั่งได้ กราฟิกสั่งไม่ได้นะครับ ต่อมาขอเอาสคริปต์ออกไปก่อน เราลองคลิกที่ตรง Movie Clip ดูครับ มันจะมีโอ้โหของต่างๆเยอะเลย แต่ในส่วนของกราฟิกไม่มีนะครับ ส่วนของ Movie Clip เนี่ยหลักๆที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ เราสามารถใส่ฟิลเตอร์ให้กับมันได้ ฟิลเตอร์ก็จะมีพวก blur glow คือแสงสว่างเรืองออกมานะครับ ของต่างๆข้างในเนี้ยเดี๋ยวพี่อาจจะแยกพูดมาเป็นอีกรอบหนึ่งเนอะเพราะมันใส่เงาใส่แสงได้นะครับ หรือว่า adjust สีต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้พี่ขอใส่เป็น blur แล้วกัน มันมองเห็นชัดดี blur แล้วก็ เบลอเยอะๆเลยป๊าบแบบนี้ Movie Clip ทำได้ แต่ส่วนกราฟิกครับไม่มีนะครับเราจะมานั่งตั้งเบลอใส่แสงใส่อะไรให้กับมันกราฟิกไม่สามารถทำได้นะครับกลับมาที่ Movie Clip พี่ขอเอาฟิลเตอร์ออกก่อน ต่อมานะครับในส่วนของ Movie Clip กับในส่วนของกราฟิกเดี๋ยวพี่ขอทำแอนิเมชันใส่เข้าไปข้างในของมันก่อน แต่มันคลิกเข้ามาข้างใน คือ layer ใหม่ทำแอนิเมชันพี่ขอสร้างเป็นลูกบอลลูกหนึ่งแบบนี้แล้วก็ไม่เอาขอบลูกบอลนี้มันจะเด้งไปมาข้างในนะครับขอทำแอนิเมชันปั๊บแบบนี้นะครับ แอนิเมชันที่อยู่ข้างใน Movie Clip เนี่ยมันจะมีเฟรมอยู่ที่30เฟรมแบบนี้ปั๊บปั๊บเด้งไปเด้งกลับนะครับ30เฟรม พี่ขอ Copy ตัวแอนิเมชันข้างใน Copy Frame เลยเอามาใส่ในกราฟิกมันจะได้เหมือนกันปึ๊บนี่จะได้เหมือนกันนะครับจะได้ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันข้างในเนอะ ปั๊บปั๊บแบบนี้เด้งเหมือนกันนะครับ พี่ออกมาที่ C1 หรือตรงไทม์ไลน์ที่มันอยู่ไทม์ไลน์นอกสุดนะครับตรง C1 มีอยู่แค่เฟรมเดียวนะครับพี่ลองกด Ctrl Enter ดู จะสังเกตเห็นว่ากราฟิกไม่วิ่งนะครับ Movie Clip วิ่งอ่ะ ต่อมาครับ พี่ลองขยับตัวเฟรมข้างนอกนะครับให้มันมีสัก5เฟรมดู สังเกตกราฟิกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ กราฟิกมันจะเล่นจากเฟรมที่1ถึงเฟรมที่5ตามไทม์ไลน์ข้างนอกนะครับแล้วก็หยุด แต่ส่วนของ Movie Clip ครับเรามองไม่เห็นเลยว่ามันเล่นอะไรนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเรามองไม่เห็นนะครับมันจะนิ่งๆของมันแบบนั้นนะครับ แต่พอเรากด Ctrl Enter หรือพอเรา test งานดู จะสังเกตเห็นว่ากราฟิกมันจะวิ่งแค่นี้1ถึง5แล้วก็วนกลับนะครับแต่ในส่วนของ Movie Clip มันก็เล่นไปจนจบเหมือนเดิม เด้งไปเด้งกลับตามปกตินะครับสาเหตุเพราะว่าตัว Movie Clip เนี่ยมันจะเล่นโดยไม่สนใจใครนะครับมันไม่สนใจว่าตัวเฟรมที่มันอยู่หรือว่าไทม์ไลน์ที่มันอยู่หรือซีนข้างนอกอะไรเป็นยังไงก็ไม่สนนะครับมันก็จะเล่นแอนิเมชันของมันตั้งแต่เริ่มจนจบแล้วก็วนไปวนมาแบบนี้ ไปเรื่อยๆไม่สนใจใครฉันจะเล่นเฉพาะตัวของฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ส่วนกราฟิกเนี่ยมันจะสนใจนะครับมันจะสนใจตัวไทม์ไลน์ที่มันอยู่ว่ามีกี่เฟรมฉันก็จะเล่นแค่นั้นเฟรมนะครับมีแค่5เฟรมฉันก็จะเล่นแค่5เฟรมนะครับหรือมันจะเกาะกับไทม์ไลน์ที่มันอยู่นั่นแหละดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำแอนิเมชันนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าพอเราเลื่อนไทม์ไลน์ที่อยู่ข้างนอก ตัวกราฟิกที่มันเกาะอยู่ด้วยมันก็จะขยับไปด้วย ดังนั้นคนทำแอนิเมชันก็จะเห็นได้ง่ายว่าอ๋อตอนนี้สมมติ1วินาที ลูกบอลจะเด้งกลับที่เดิมพอดีแต่ถ้าวิครึ่ง ลูกบอลก็จะเด้ง ปุ๊บแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้พอดีคนทำแอนิเมชันก็จะเห็นง่ายว่าในช่วงกี่วิกี่วิเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราเลื่อนตัว pin เราก็จะเห็นได้เลยว่ามันเกิดอะไรเราดูผ่านกราฟิกได้ง่ายแต่ส่วน Movie Clip นี้คือเราดูอะไรไม่ได้เลยครับมันจะนิ่งๆของมันไปแบบนี้ เราก็ต้องใช้เป็นวิธีกะกะเอาว่ามันน่าจะขยับประมาณไหนต้องใช้วิธีกะเอานะครับต่อมาพี่คลิกที่ตรงกราฟิก มันมีคำว่า looping แต่ว่า Movie Clip ไม่มีนะครับ ในส่วนของ Looping นี้นะครับ ก็คือเราสามารถควบคุมได้ว่า ตัวกราฟิกอยากให้มันเล่นแบบวนลูป หรือเล่น ครั้งเดียวจบ หรือเป็นภาพนิ่ง หรือเล่นแบบ ครั้งเดียวย้อนกลับ หรือเป็นแบบวนลูปย้อนกลับ นะครับ ตัวกราฟิกมันควบคุมตรงนี้ได้ สมมติตอนนี้พี่เลือกวนลูป ลูกบอลก็จะมา เด้งกลับ แล้วก็ขยับมาข้างหน้านะครับ อันนี้คือวนลูปเนอะ แต่ถ้าเกิดเป็น เล่นครั้งเดียวล่ะ ครั้งเดียวครั้งเดียว ลูกบอล เด้งกลับ แล้วก็หยุด เห็นไหมกราฟิกมันควบคุมได้นะครับ ต่อมาเราเลือกเป็นภาพนิ่ง มันก็จะไม่ขยับนะครับ โอเค เอาเป็นว่าตัวกราฟิกเราสามารถควบคุมได้ว่า อยากให้มันเล่นวน อยากให้มันเล่นรอบเดียวหรือเล่นย้อนกลับ และเราสามารถควบคุมตัวเฟรมเริ่มต้นของมันได้ด้วย อย่างเช่นเริ่มต้นมันไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจากเฟรมแรกเสมอนะ ตัวกราฟิกเราอาจจะเริ่มจากเฟรมที่ 15 ก็ได้ เราก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ตรง first เป็น 15 นี่มันก็จะเล่นแบบนี้ เห็นไหม มันเริ่มต้นจากฝั่งนี้แทนที่จะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากควบคุมในส่วนของ Movie Clip อยากควบคุมแบบนี้บ้าง อยากควบคุมแบบกราฟิกแบบนี้บ้าง ทำไม่ได้นะครับ ต้องพิมพ์สคริปต์กันเอาเองนะครับอ๋อพี่ลืมบอกอีกอันนึงที่ใช้บ่อยในส่วนของ Movie Clip คือมันมีตั้งค่า blend ได้ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ค่า blend พี่คลิกที่ตรง Movie Clip นะ เป็น normal พี่ก็เลือกเป็น overlay สีมันก็จะเปลี่ยนไป มันก็คล้ายๆกับ layer ของ Photoshop อะครับ เป็น multi นี่สีก็เปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ Movie Clip มีให้ กราฟิกไม่มีนะครับ โอเค ตอนนี้โดยสรุปนะครับ แบบง่ายๆเลยเนาะ Movie Clip ใช้สคริปต์ควบคุมได้ มี blend สีได้ มีใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเป็นแอนิเมชันบนไทม์ไลน์แบบนี้มันไม่ขยับให้ดูนะครับ ควรทำแอนิเมชันต้องกะกะเอา แล้วก็ ในส่วนของกราฟิกใช้สคริปต์ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ทำแอนิเมชันง่ายกว่า เพราะเวลาขยับไทม์ไลน์ปุ๊บเราเห็นผลของมันเลยว่ามันเป็นยังไงเนอะดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพี่เขียนพวกเกม หรือสื่อการสอนที่มันต้องใช้สคริปต์ในการควบคุมเนี่ย พี่จะเลือกเป็น Movie Clip นะครับ แต่ในส่วนของกราฟิกพี่จะใช้ในงานพวกงานแอนิเมชันนะครับ หากเราเริ่มชำนาญและเราใช้แบบผสมกันได้ อย่างเช่นข้างนอกเป็นกราฟิก ข้างในเป็น Movie Clip อันนี้เป็นรูปแบบของการผสมนะครับ ข้างนอกเป็นกราฟิก สังเกตนะตรง property นะครับ ข้างนอกเป็นกราฟิกเนาะ เวลาเราเริ่มไทม์ไลน์เนี่ย เราจะเห็นว่าควันมันขยับฟุบ นี่แต่เราสังเกตเห็นได้ว่ามันมีเบลอนี่นะ เฮ้ยมันมีเบลอมันใส่เบลอได้แถมมันใส่พวกฟิลเตอร์แสงได้ด้วย ดูสว่างสดใสสวยงามนะครับเป็นเพราะว่าข้างในหากเราดับเบิลคลิกเข้ามาข้างใน เป็น Movie Clip ข้างนอกเป็นกราฟิกข้างในเป็น Movie Clip นะครับหากชำนาญเนี่ยก็ใช้ผสมกันนะครับมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูแบบดูเนียนมีเสน่ห์เนาะตอนนี้เพื่อนๆก็พอที่จะรู้จัก Movie Clip กับกราฟิกกันแบบคร่าวๆแล้วนะครับเอาเป็นว่าหากมีอะไรสงสัยก็สามารถมาพบเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage ใจดีโปรเจกต์นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามข้างในกันได้เนาะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยละกัน ถือว่าเป็นค่าเรียนไม่สิถือว่าเป็นเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนนะครับส่วนในคลิปนี้พี่ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันหากมีอะไรสงสัยหรืออยากให้สอนอะไรก็มาที่แฟนเพจบอกกันได้นะคลิปนี้ไปแล้วนะครับไปแล้วโชคดีครับบ๊ายบาย